สวัสดีครับนะครับ จะให้มาดูนะครับพันธุกรรมนะครับตีหูตีตาของผมนะครับผมนะ นะครับ อ่าตัวนี้จะเป็นนะครับพ่อไก่ชนะเงินแสนมานะครับผมไม่ต้องไปดูนะครับว่าเงินแสนจะตีเท่าไหร่นะครับขอมันมีความคมนะครับตัวนี้นะ นะครับ ผมผสมกับกระดุมทองกำลังฟักไข่อยู่ครับ ผมบอกว่านะครับ เงินไม่ต้องเท่าไหร่อยู่ที่ท่านนะครับ ผมนะครับ ผมคุณมีเงินเท่าไหร่คุณตีได้หมดนะครับ ผม นะครับเงินตาเป็นส่วนประกอบนะให้ดูความคมของไก่ตัวนี้ครับความผสมนะฮะตาปลาหมอนะมาดูนะครับสายเลือดข้นๆของผมนะครับ ที่ผมทำมาเจ็ดปีนะครับ เจ็ดปีตั้งแต่สมัยผมเรียนอยู่นะครับ กว่าจะนิ่งได้นะใช้เวลาเจ็ดชั้นนะครับ ผม นะครับใช้เวลาเจ็ดชั้นนะครับเจ็ดปีกว่าจะลงตัวนะครับ ผมพันธุกรรมตีหูตีตาของผมนะฮะ ดูครับเป็นสายเลือดกระดุมทองนะครับ อ่าสายเลือดกระดุมทองที่เราทำมาตัวนี้จะมีประมาณสิบกว่าตัวนะครับ ชุดนี้นะครับ ผม นะครับ ทำมาเจ็ดชั้นนะครับ กว่าจะนิ่งนะครับ กว่าจะตีแผลหูแผลตาทุกตัวนะครับ กว่าจะนิ่งได้นะครับ ไม่ใช่ว่าจะทำปีสองปีได้นะครับ ต้องทำแล้วทดสอบนะครับ ผมผมบอกเลย ต้องมีความไวเร็วเร็วเร็วแรงนะครับ นี่ลงมาได้สองแม่ นะครับสองแม่นี่ฮะ นะครับสองแม่ ลงมาสองแม่ อ่าส่วนเป็นแม่นี้นะครับ สายใหม่สายเขียวนะครับ สายเขียวสิบนาทีนี่ฮะ นี่พันธุกรรมที่ผมทำมาใหม่นะครับ ไปทดสอบในสนามจริงแล้วครับผมนะ นะครับซึ่งนะครับสายเขียวสิบนาทีเป็นไก่นอกนับเร็วนะครับ เห็นไหมครับ พัฒนา อ่าการพัฒนาเราไม่มีสิ้นสุดนะครับ ผมอยู่ที่เราจะทำแบบออกไหน แต่ว่าผมทำคือหูตาอย่างเดียวนะครับ ผม นะบอกเลยว่ามันค่อนข้างจะทำยากเดี๋ยวเราไปดูอีกแม่หนึ่งลงมาสามแม่นะครับมา มาดูแม่นี้นะครับ ออกลูกก็หลายตัวสิบกว่าตัว อ่ารู้สึกว่าจะจิกหัวลูกขาดหนึ่งตัวละนะครับ นะครับ พันธุกรรมนะครับกระดุมทองนะครับ ที่เลือดมันข้นๆนะ ครับที่ผมทำมานะครับทำมาตั้งแต่สมัยเรียนจนนี้ตอนนี้ผมอายุสี่สิบแล้ว นะครับ ตอนนี้อายุนะครับ ตอนนี้ก็อายุนะครับเลขใกล้เลขสี่แล้วครับผม นะฮะสักแปดสักเก้าสี่จะสี่สิบแล้วนะครับ ครับผมบอกเลยว่าการทำไก่นั้นให้นิ่งนั้นมันทำยากนะครับ ผม นะครับทำยากนะครับนะครับกระดุมทองนี่ครับที่ผมทำมานะครับ ตัวมันเล็กนะครับ ผมยุคสมัยโทรศัพท์นะครับ ขึ้นไปอยู่บนหลังคานะครับนั่นฮะโทรนะครับ นะยุคนั้นเลยครับ ผมยุคอ่าโทรศัพท์ปลามะม่วงนะครับอ่าล่วงมาไม่พังนะครับโนเกียสมัยก่อนนะครับ นะครับ ผมบอกเลยว่ากว่าผมจะทำมาได้นะครับ ผมลองทั้งหมดเจ็ดชั้นนะครับ กว่าจะนิ่งแผลทุกตัวนะครับ ผม ครับ มันจะตัวเล็กกระดุมทองมันจะตัวเล็ก ตัวไม่โตครับโลสี่โลห้าโลหกโลเจ็ดขีดนะครับ ตัวแค่นี้เอง แต่มันบินไว บินเร็วนะครับ บินบินไวบินเร็วแล้วตีแต่ตานะครับ เราก็เลยต้องทำให้มันนิ่งที่สุดนะครับ นิ่งที่สุดก็โดยการที่เรานะครับทำเจ็ดชั้นนะครับ ผม นะเจ็ดชั้นทดลองลูกให้เจ็ดชั้นทุกตัวต้องนิ่งนะครับนะครับ กว่าจะได้มาเนี่ยผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างยาก ครับแต่ใครที่ได้ตัวเมียผมไปนะครับ แล้วเอาไปโด่งไปดังเอาไปพันไปทำพันธุกรรมเลี้ยงชีพได้นะครับ ผมก็ยินดีนะครับ ผมบอกเลยว่าทำยาก นะครับ ที่จะนิ่งทุกตัวนะครับ ผมยากนะครับ นะ อันนี้ชั้นลูกชั้นชั้นลูกนะครับชั้นลูกชั้นหลานนะครับแต่ต้นฉบับจริงๆนะครับมันต้องโอ้โหสิบกว่าปีมาตายนะครับ แต่เรายังมีความคงนิ่งของกระดุมทองอยู่อันนี้จะมาดูนะแม่ไก่ที่มันอายุห้าปีหก เจ็ดแปดปีผมมาอยู่นี่แปดปียังไม่ตายแถมยังจ่ายลูกกระดุมทองนะครับ โลครับโลเจ็ดขีดโลเจ็ดขีดนี่ฮะ ต้นตำรับครับโลเจ็ดขีดนะฮะนี่ นะครับนี่ลูกเขานะครับลูกเขาเดี๋ยวก็ชุดนี้ก็เก็บไว้ต่อยอดต่อนะครับว่าอายุมากแล้วนะครับนี่ฮะ ตั้งแต่ผมเป็นเขยมาที่นี่นะครับผมเป็นเขยร้อยเอ็ดนี่ฮะ นี่ครับนี่คือต้นตำรับนะครับสีหม่นๆออกนี่ฮะ จะออกคางแขกๆนะครับ นะฮะแบบนี้เลย ผมบอกเลยว่ากระดุมทองครับทำยากนะครับไก่ที่ตีแผนนิ่งนี่ทำยากแล้วต้องไวเร็วแรงนะครับช้าอย่านะครับ ช้าไม่ได้กระดุมทองนะครับ กระดุมทองเป็นไก่ไวอยู่แล้วนะครับคนที่เล่นกระดุมทองนะครับยุคสมัยเก่านะฮะต้องบอกเลยว่า ค่อนข้างที่จะทำยากนิดนึง นะครับทำยากเลยแหละครับให้มันนิ่งนะครับผมไม่เชื่อลองดูเลยครับ นะฮะคอกหนึ่งนะฮะถ้าทำไม่นิ่งยังไงก็เก่งแค่ตัวสองตัวอันนี้ต้องให้หมดมาตรฐานนะระดับเดียวกันนะครับผม นะ อันนี้เช้าๆให้ดูกระดุมทองนะครับว่าผมทำมานะครับไม่ใช่ทำง่ายๆนะฮะ กว่าจะทำได้เนี่ยผมบอกเลยต้องผ่าอุปสรรคมามากมายทั้งคำดูถูกเหยียดหยามทุกอย่างนะครับ นะครับแล้วต้องอ่าเตะในสนามจริงด้วยนะครับผมขึ้นสนามจริงด้วยนะครับพิสูจน์จริงนะครับผม กว่าจะได้แบบนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับไก่แพ้หูเบตาที่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นะแล้วเป็นไก่ที่ไวด้วยครับตีได้ทุกเชิงนะครับผมผมบอกเลยไก่ผมตีได้ทุกเชิง นะครับกระดุมทองที่ผมทำตีได้ทุกเชิงนะครับ นะฮะกระดุมทองยุคสมัยเก่านะครับผมบอกได้เลย นะครับคลิปนี้ต้องสวัสดีครับ